สวัสดีครับ โจทย์พร้อมเฉลย เซเว่น อีเลฟเว่น ในคลิปนี้นะแนะนำโจทย์ง่ายๆ สาม ข้อนะหรือจะเปลี่ยนตัวเลขเป็นหลายๆข้อก็ได้นะ กำหนดให้ x บวก root x เท่ากับ เจ็ด จงหาค่าของ x บวก เจ็ด ส่วน root x เซเว่น อีเลฟเว่น นะหรือสายฮาก็เปลี่ยนเป็นเลข ห้าห้าห้า ก็ได้ นะหรือปีหน้าเปลี่ยนเป็นนะสองศูนย์สองห้าก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูแนวทางหาคำตอบกันนะเลือกจะเป็นเด็กสายหิว เซเว่น อีเลฟเว่น หรือครูสายฮา ห้าห้าห้า ก็เลือกได้ นะวิธีที่หนึ่ง นะจากสมการนี้นะ จัดรูปเป็นนะ สมการกำลังสองในเทอมของตัวแปร root x นะ งั้น root x ก็เป็นลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หารด้วย สอง เอ แต่ x ต้องมาก root x มากกว่า ศูนย์ ตัวนี้ก็ทิ้งไปนะจัดรูปแล้ว root x คือลบหนึ่งบวก root สี่ห้าส่วนสอง x นะยกกำลังสองก็จะได้เป็น ยี่สิบสาม ลบ root สี่สิบห้าส่วนสอง ได้ตัวเลขสองตัวนี้แล้วนะมาแทนค่าในสิ่งที่โจทย์ถาม root x อยู่หน้าล่างนะ คำนวณแล้วนะ เอา conjugate คูณนะ จัดรูป นะ ลบ root สี่สิบห้าบวก root สี่สิบห้าหายไปก็เหลือ ยี่สิบสี่ ส่วนสองก็เป็น สิบสอง อันนี้ก็นะใช้ความรู้นะสมการ quadratic นะ ค่า discriminant นะ root ก็เป็นลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หารด้วย สอง เอ ก็ได้คำตอบ เชื่อหรือไม่นะ โจทย์ข้อนี้นะถ้าโจทย์เป็นเลข สิบเอ็ด คำตอบคือ สิบสอง มาจาก สิบเอ็ด บวก หนึ่ง ก็พิสูจน์ให้ดูแล้วเนี่ยนะ แต่นี้คำว่าเชื่อหรือไม่ก็คือถ้าอันนี้เป็นเลข เจ็ด คำตอบก็จะเป็น เจ็ด บวก หนึ่ง ถ้าครูสาย ห้า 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 คำตอบก็เป็น ห้า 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 บวก หนึ่ง ห้า ห้า หก เชื่อไหม นะเชื่อหรือยังนะ โจทย์กำหนด x บวก root x เท่ากับสิบเอ็ด คำตอบคือสิบเอ็ดบวกหนึ่ง นะดูสิ่งที่โจทย์ถามนะ x บวกสิบเอ็ดส่วน root x เราก็แทนสิบเอ็ดด้วย x บวก root x นะ x หารด้วย root x ก็เหลือ root x ตัวนี้ก็บวกหนึ่ง แต่ตัวนี้โจทย์กำหนดไว้เนี่ยสิบเอ็ด นะ เชื่อหรือยังนะ สนใจโจทย์ปัญหา เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ